มันบ่ออกจนฮอดหาทุ่มหกทุ่มปุ่นหมอมาบาด
ป้าดมันเจ็บท้อง
อืมเขาจักขากับอันนี้แล้วแค่แว่มันยืดก็แก่ๆอยู่หัวมันโดนที่แล้วเกินทั่วหมอตัว
เออหมอก็มาให้อยู่
อืมนี่หัดดึงเนี่ยนะ
อื ม
เป็นคิว
บ่
หัดแล้วดึงแค่แล้วบ่ออกก็เกลือ้
โอ ย
ขาเบิ่งก็จะง้างออกมาแต่ว่าหมอนี่บ่ออกจักเกลืออันเนี้ย
เออ เออ
ก็ผูกขาดึงมาดึงหาคนสินะ
ป้าดดึงหัวหน่อยตัวเนี่ย
อืม
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบกับยายทั้งช่องอีสานบ้านนาพามวนเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ ยายสิพาพี่น้องไปชมเบิ่งงัวแม่น้อยเนาะจ้ะ อ่างัวเพิ่นเป็นงัวแม่สาวท้องแรก อ่าเพิ่นคลอดลูกแล้วจ้ะพี่น้อง อาทิตย์ยายเคยไปถ่ายคลิปไว้เนาะ เพิ่นว่างัวเพิ่นสิคลอดเดือนนี้รอบๆกลางเดือนว่าซั่นพี่น้องแต่ว่า คลอดได้สองสองมื้อแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่างัวเพิ่นนั่น ออกยากจ้ะพี่น้องออกยาก อ่าแล้วเพิ่นเลยเอิ้นหมอมาทำคลอดมาซอยคลอดจ้ะพี่น้อง ออกกลางคืนจ้ะพี่น้องออกช่วงประมาณห้าทุ่มเนาะ พี่น้องยายก็บ่ได้ไปถ่ายตอนเพิ่นคลอดเนาะจ้ะเนาะ เอ่อ มื้อนี้ยายก็เลยสิพาไปเบิ่งพี่น้อง บัดที่นี่น้องน้องงัวน่ะจะรกนะรกนะบ่ออกจ้ะพี่น้องรกบ่ออก หมอก็เลยฉีดยาละลาย พี่น้อง ละลายออกออกมาน้ำ โทษได้จะออกมาน้ำน้ำเยียวน้ำอันนี้เพิ่นน่ะเนาะพี่น้อง ไปจ้าพี่น้องสิพาไปเบิ่งจ้าพี่น้อง พวกมัน
นั่นให้ของมัน นี่
เป็นยังไงน้องบ่ออกหึ
ออก
ฮะ
มันบ่ออกเอาหมอมาดึงออกเด้อ
ป๊า ด
มันมันออกบ่ได้เอาหมอมาดึง
ดึงน้องนั่นบ่
ดึงแม่ลูกมันเดียว
โอ้ย
ผูกแก้นั่นเขาเต็มไปเชือกดึงโอ้ยแม่มันถึงขอจากมันถึงหนัก
อันลูกมันโตใหญ่บ่แม่
ใหญ่พวกม้วนมาเสาเนาะ
เอามันหายบ่
บอบอผมว่า
บ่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  ป๊าดลูกออกบ่ได้
คนเลยครับดึกดึก
ป๊าด อืม เดี๋ยวเบิ่งลูกงามบ่
แล้วล่ะเอาชื่อพ่อเนี่ย
ป๊า ด ลูกตัวแม่หรือตัวเถิก ตัวผู้ โอ้ยได้ตัวผู้ซ้ำเนาะ บักแม่นเอาคือว่าบักแม่น
ซุปเปอร์แมน
<laughs>
หมอตั้งชื่อให้ชื่อพ่อมันเลย
โอ้น้ำเชื่อซุปเปอร์แมน
เออ ซุปเปอร์แมนเหรอ
เอาเอามันลูกดูแม่
มันบ่รู้
ลูกโซ่ดูบักละ
เรียกอะไรซุปเปอร์แมน
เออได้ได้จักมือแล้ว
สองหมื่น
เออ ออกกลางคืนกลางเว้น
มันสิออกตั้งแต่สี่โมงแรง
เออ
มันบ่ออกถึงฮอดห้าทุ่มหกทุ่มปุ่นหมอมาบ้าน
ป้าดมันเจ็บท้อง
อืมเขาจักขากับอันนี้แล้วแค่แว่มันยืดก็แก่แก่อยู่หัวมันโดนที่แล้วเกินทั่วหมอตัว
เออหมอก็มาให้อยู่
อืมนี่หัดอยู่นี่แหละเนี่ย
อื ม
เป็นคิว
บ่
หัดแล้ววิ่งแค่แรกบ่ออกก็เกลือ้
โอ ย
ขาเบ่งก็จะง้าวออกมาแต่ว่าหมอนี่บ่ออกจับเกลืออันเนี้ย
เออ เออ
ก็ผูกขาดึงมาดึงหาคนสินะ
ป้าดดึงหัวหน่อยตัวเนี่ย
อืม มันบอก
อันอันผูกขาหน้ามัน
มันแยกกับพนายกับมือจกเข้าไปดึงเอวพนายก็อุ้มโผดึงมากไปเขา
ป้า
เขาบ่ออก
ดอยู่ในอันช่องคลอดน่ะนะ
อืม
ป้าดแต่ย่าน
มือจกเข้าไปก็ไม่ได้
เออ เจ็บบ่ยัง
อืม
ป้าดมันตัวใหญ่
แล้ว แล้วมันจะตายหมอว่า
เออ
หาทุ่มหกทุ่ม มาแล้วก็นั่งมันก็จะแจกบ่ออกเข้าเดี๋ยวนี้
โอ้น้องบ่ออกเข้าเดียวนี่
อืม
หมอเฮ็ดจังใดให้แม่
ก็บ่เห็นได้แล้วเขาก็ฉีดยาเมื่อวาน
อันฉีดยาละลาย
ฉีดยาแก้อักเสบ
โอ้
แก้อักเสบกับยาบำรุงให้มันสองเข็ม
เออ ป๊าดน้องบ่ยอมออกเลย
นอนลงมากัน
เอ๊ะมัน
เงาออกมา
อืม โอ้มันค่อยละลายเน่าออกมา
จามโตแล้วเป็นกันสีน้องออก
อืม บ่ งัวเจ้าเลยนะ
อืม
เอา
แม่ของมันคือกันแม่ของอีเอ็น
โอ้มันเป็นน้ำแนวบ่แม่
เยื่อยมันก็คือกันหาวัดมือก็บอก
อ้อ โอ้แสดงว่าเป็นน้ำเนน้ำแนว อืมงามในตัวละสีอัน
ขาเงา
แม่ขาวลูกแดงอยู่เอาลูกบักลาลูกลูกอึดอึด
ไอ้มันเจ็บ มันขึ้นสอดแจงจังลูกเด้อมันเจ็บจริงมันเขาดึงมันเนาะ
เอาอึดอึดอึด โอ้ยโอ้ย
ว่ามันลุกบ่ได้มันอ่อนเขาดึงมันตกตัว
เออ ป๊าดขามายาวเถอะแม่
แต่ว่าเบ่งใบขาออกหน้าขาดหลานก็ บางคนไปใกล้ดากมันมันลูกมันมาให้ใกล้ดากมันถ้ากันดึงออกไปได้ก็จะเรื่องหมอเนี่ย
โอ้ โอ้ ขายาวสูง <laughs> ได้ได้ตัวเทิกไว้สืบ สืบนอแล้ว เอาไว้
เอาเยี่ยวเฮียแต่เขาบาดก้อยวันนี้โอ้
<laughs> เอ้าแม่มาแล้วไปบ้าน
อืม เป็นลูกมาลูก
อืม
ลูกมาลูกกินนม
เอากินนมกินนมกินนม
ลูกกินนมนี่ล่ะ
อื มกินนม
ลูกกินนมก็
อืม
เปลี่ยนนมมันกันมาออกมา
เปิดกระเจียวคือกัน
เขาคน
เจ้าไปน้ำจูที่บ้านใด
มา
โอ้
รับโทษครับ
อืมอืมอืมไปไป พี่น้องมาเบิ่งงัวอันแม่สาวแม่แรกพี่น้อง อันคลอด คลอดลูกบ่ได้จนได้อัน เอิ้นหมอ เจ็บท้องตั้งแต่อันยามมื้อแลงพี่น้องจนว่าสี่ทุ่มห้าทุ่ม อืม ถ่ายนมงัวบ่ได้พี่น้อง อืม เออเออ โอ้ยมีตู้แล้วก็เฮ็ดน้ำงัวดีดีเนาะ ยังอีกตัวหนึ่งงัวเล่าพี่น้อง นี่ยังแม่นี่บาดนี่ <laughs> ยังแม่นี่รอคิวออก ตัวนี้ก็ใกล้แล้วพี่น้องท้องโยดย้อยล่ะ ท้องโยดแล้ว จังน้อยก็ได้น้องอีกแล้ว อืมท้องใหญ่คัก จังว่านี่แหละไปลาไป ตัวนี้สิออกเดือนไหนสัน เออ ไปลาไป ไปแล้วอีลานี่นี่นี่ โอ้
ดอกมีข้ามไปหา
ยท้อง ท้องท้องท้องใหญ่แห้ง ป้าท้องเนี่ย ลูกที่เป็นแต่โตใหญ่เนาะแม่
ตายเลยลูกมัน
ฮะ
ลูกมันหอมวันที่สิบสี่สิบห้ากับได้ปี แต่อีเดือนเดียว
บ้านคอยว่าลูกในท้องนี่คือสิโตใหญ่
เออมาช่วย ทำไงอ่ะจะกันไงนี่จะลูกมันอันของโตกัน
เออ เออ ไอ้ละเอ อืม นี่ละจ้าพี่น้องกับการเลี้ยงงัวเนาะโอ้ยเสือสิได้ลูกงัวพี่น้อง อ่าพอหอดมือคอดมือหยังแล้วก็ มันก็บางทีมันก็ผิดคาดเนาะจ้า งัวบางโตน่ะก็ออกลูกยากยากพี่น้อง บางโตก็ออกง่ายบางโตก็ออกยาก แต่ว่าสังเกตแล้วมันก็เป็นที่กรรมพันธุ์งัวนำเนาะจ้ะ งัวของแม่น้อยน่ะเพิ่นออกลูกยากที่โตจ้ะพี่น้อง ออกแม่มันก็ออกยากตกมาหอดลูกก็ออกยาก เอาจ้าพี่น้องสำหรับอ่าคลิปนี้ก็เกี่ยวกับการ อ่าเลี้ยงงัวเนาะพี่น้อง ยายก็ อ่าเอาแนวทางมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งพี่น้องเฮาฟัง อ่าสำหรับแนวทางการเลี้ยงงัวเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงงัวเป็นจังไดแน่งัวงามงัวขี้ร้าย งัวออกลูกยากงัว เป็นแบบใดก็อยากเอามาเสนอแนะให้พี่น้องเฮาฟัง อ่าเพื่อเป็น เอาง่ายๆเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเฮาศึกษาไปนำเนาะจ้ะเนาะ จ้าสำหรับคลิปนี้ อายายก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปยายนะจ้ะเป็นกำลังแรงใจให้ยายทั้งช่องอีสานบ้านนา อ่าได้เฮ็ดคลิป ลงไปเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ถึงแม้สิบ่ดังบ่ปังบ่มียอด เบิ่งชมหลายก็ บ่เป็นหยังดอกจ้ะพี่น้องก็เฮ็ดไปเรื่อยๆด้วยใจมักทางนี้เนาะยายก็เลี้ยงงัว เกี่ยวกับเฮ็ดการเกษตรอยู่แล้วจ้ะพี่น้อง เห็นงัวงามๆคอกใดเขาเจ้าเลี้ยงแบบใดก็อยากให้พี่น้องเฮาเบิ่ง งัวขี้ลายงัวจ่อยงัวงัวส้ม ก็อยากเอาถ่ายมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะการเลี้ยงที่แตกต่างกัน อันบางคนเพิ่นก็เลี้ยงง่ายๆสำบายบางคนเพิ่นก็เลี้ยงยากๆเลี้ยงทุกข์เลี้ยงยากพี่น้องเอ้ย การเลี้ยงงัวคือกันแต่ว่าผล อ่าผลประสบผลสำเร็จบ่คือกันพี่น้องบางคนก็ เลี้ยงงัวก็รู้บางคนก็บ่รู้พี่น้อง นี่แหละจ้ะมันบ่แน่นอนกับการเลี้ยงงัวเนาะพี่น้องเนาะ เอาจ้าคลิปนี้ยายก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งทุกทุกท่าน มีเงินมีทองใส่จะขาดถงขาดไทยเด้อค่ะ